เช้าวันนี้ป้าแป๋วมาอยู่ในเมืองมะนิลานะครับ ก็กำลังจะ เดินทาง ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่นอกเมืองนะครับ สิ่งที่ป้าแป๋วสนใจก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์ครับ
คือสไตล์การเที่ยวจะเป็นเที่ยวแบบเชิงประวัติศาสตร์อ่ะคือชอบความเก่าตรงไหนเป็นเมืองเก่าถ้าไปมะนิลาเนี่ยมันก็จะมีโอลด์มะนิลา ก็คืออินทรามูโรสเนี่ยนะยังไงก็ต้องไป คือมะนิลาเนี่ยจะเริ่มต้นจากที่อินทรามูโรสเนี่ยค่ะ เป็นต้นกำเนิดของมะนิลาก็จะมีสถานที่ต่างๆมีทั้งป้อมมีทั้งพิพิธภัณฑ์มีอนุสาวรีย์ความเป็นมาเป็นไปเพราะฉะนั้น พลาดไม่ได้ต้องไปเลยค่ะ
Sir, excuse me, sir. Where can I take a jeepney to Buendia? Buendia. Where can I take jeepney?
พอเวลาเดินทางจริงภาษาอังกฤษนี่มันเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้เราเดินทางได้ง่ายขึ้นนะคือมันอายไม่ได้เลย เราต้องพยายามหาข้อมูลนะคะว่า อะไรยังไง จำเป็นเลยค่ะเป็นเรื่องจำเป็นนะ
You will see a sign, there's a signboard that tourists cannot
Okay, okay. Thank you.
แม่เคยไปถามเขาแล้วเขาไม่ช่วยไหมเขาไม่ตอบไหม
ก็มีเหมือนกันค่ะ ก็ไปหาคนใหม่ <laughs> จนกว่าจะได้ข้อมูล บางทีถามคนนึงไม่พอต้องถามเพื่อเป็นการ confirm นะ ต้องถาม2-3คนว่าตรงนี้ใช่ไหม
แม่ไม่ถนัดใช้ Google Map เหรอครับเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้กันเยอะแยะ
มันไม่ได้มี Wi-Fi ค่ะ เพราะจะส่วนใหญ่จะใช้ Wi-Fi ที่ที่พัก ค่ะ ออกมาข้างนอกก็ใช้ แผนที่เป็นกระดาษมากกว่า
อินทรามูโรสเนี่ยเขาเรียกว่าเมืองในกำแพง ตั้งแต่สมัยสเปนมาปกครองฟิลิปปินส์นะคะ นึกถึงเมืองโบราณเนี่ยที่มีกำแพงเมืองล้อมรอบ ข้างในก็จะมีบ้านเรือนผู้คนอะไรพวกนี้นะคะ เราก็เดินไปเที่ยวที่ป้อมปราการซึ่งตอนนี้ก็ยังมีเป็นเพียงโครงเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวความเป็นมาให้ได้ดูนะ Excuse me, that is a Rizal monument?
The tall one.
Aha, okay, thank you. <laughs>
แท่ง
ส่วนหนึ่งเนี่ยจากประวัติศาสตร์ความเป็นมาก็จะมีเรื่องอนุสาวรีย์ของดร.ริซัล ดร.โจเซฟ ริซัลเขียนหนังสือพูดถึงเรื่องความลำเค็ญที่คนฟิลิปปินส์ได้รับจากการปกครองของสเปน แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนฟิลิปปินส์เกิดความรู้สึกที่จะต่อต้านต้องการจะเป็นอิสระจับกุม
ครับ
ดร.ริซัลแล้วก็ตัดสินประหารชีวิต เขาเป็นวีรบุรุษของคนฟิลิปปินส์นะคะคนคนนี้ค่ะแล้วก็สร้างอนุสาวรีย์ให้ท่านอะไรประมาณนี้ค่ะ มันเป็นความ ชื่นชมเนาะถึงเราจะไม่ใช่คนฟิลิปปินส์แล้วก็ชื่นชมในสิ่งคุณงามความดีที่ท่านได้ทำขึ้นมา นึกถึงว่าถ้าเราไม่เดินทางเนี่ยนะ เราก็จะเป็นผู้เกษียณที่อยู่แต่บ้านกับบ้านนะคะ
ครับ
นั่งนั่งนอนนอนอยู่กับบ้านปกติคนที่นั่งนอนนอนอยู่กับบ้านนี่มักจะป่วยเร็วนะเพราะว่าเราก็จะกินเท่าเดิม
ครับ
แต่ว่า activity เราก็น้อยลง
ไม่ได้ออกเดินทางแบบ
เวลาออกทางโอเรารู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นนะคะ เพราะต้องเดินเยอะค่ะ
<laughs> จริง
อันจิตใจนี่มันเหมือนกับเป็น โลกมองเห็นโลกกว้างมากกว่านะคะเราเห็นอะไรได้
ครับ
ต่างประเทศได้มากขึ้นนะครับ
ครับแม่บอกว่าไม่ได้ออกเดินทางเพื่อหาความหมายของชีวิต
ค่ะ
และการเดินทางมันมีความหมายต่อชีวิตแม่ไหมครับ
มีความหมายมากเลยค่ะในวัยนี้นะ มีความหมายเพราะว่ามันเหมือนเป็น แทนชีวิตการทำงานของแม่สมัยก่อนเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยงานจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามี กระฉับกระเฉงมีภารกิจที่ต้องทำนะ
ครับ
ตอนนี้ในวัยนี้ของแม่นี่การเดินทางก็เหมือนเป็นภารกิจของแม่เหมือนกันเราอย่างไปโน่นไปนี่ไปนั่นนะคะ มันเป็น รู้สึกชีวิตมันมีความหมายมากขึ้นนะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราก็จะอยู่เฉยๆถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย เดินทางดีกว่าสนุกกว่าค่ะ
ครับ
ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ
ตอนนี้มีอะไรที่อยากทำอีกไหมครับ
<laughs> ตอนนี้ก็ ปกติก็จะใช้เวลาทำอะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางนี้เป็นหลักค่ะ
กลายเป็นอยากไปประเทศอื่นๆมากกว่าแต่อยากเดินทาง
ใช่ค่ะก็มี plan ค่ะมี plan ว่าจะอยากจะไปนั่นไปนี่อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วมีเป้าหมายว่าอ๋อทริปหน้าเราต้องไปที่ไหนมันเหมือนมีภารกิจต่อเนื่องนะ 4 ปีในการเดินทางเนี่ยนะแม่ว่าก็ นอกจากเราจะมีความสุขในการทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะแม่ก็อยากจะบอกว่า อายุมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าจะต้องทำนั่นทำนี่อะไรงี้นะ ก็เราก็60 กว่าแล้วนะเราก็ถามตัวเองมาตลอดว่า คุณเดินทางด้วยตัวเองนะคุณจะทำได้ไหม ถ้าบอกใจบอกว่าทำได้นะ มันก็คือจบเลยนะ ไม่ต้องคำนึงถึงอายุเลยนะถามตัวเองค่ะว่าเราทำได้ไหมเราอยากทำไหม ถ้าทำได้ก็คือ ไปเลยค่ะไม่ต้องรอ
ท่านผู้ชมครับการได้ใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างมีความสุขของคุณป้าแบ็คแพ็คในวันนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอเป็นคนที่ดูแลใส่ใจในสุขภาพอย่างสม่ำเสมอนะครับมีการบริหารจัดการชีวิตที่ดี และที่สำคัญคุณป้าวัย 66 ปีผู้นี้ได้ทำให้เราเห็นนะครับว่า ชีวิตของคนเรานั้นสามารถที่จะเริ่มต้นลงมือทำสิ่งใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เสมอ อายุไม่ใช่ข้อจำกัดนะครับซึ่งเธอก็เลือกที่จะมองและค้นหาศักยภาพที่ตัวเองมีว่าสามารถทำอะไรได้โดยก้าวข้ามความกลัวและข้อจำกัดต่างๆในชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของอายุนะครับแล้วเธอก็ไม่รีรอที่จะออกเดินทางเก็บเกี่ยวประสบการณ์สร้างการเรียนรู้ใหม่ให้กับชีวิตเรื่องราวของป้าแบ็คแพ็คในรายการคนค้นคนในค่ำคืนนี้คงจะจุดไฟหรือไม่ก็ปลุกพลังข้างใน ของใครต่อใครหลายคนให้ลุกโชนได้ไม่มากก็น้อยครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามาชมทาง YouTube ทีวีบูรพา Official นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กด subscribe นะครับและกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากทางทีวีบูรพาครับ